เจ้าของเรื่องในวันนี้เขาชื่อว่าคุณดาครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณดาเขาเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองเมื่อประมาณ5ปีก่อน เกิดขึ้นในตอนที่คุณดาทำงานเป็นพนักงานขับรถ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวสยองขวัญที่ตัวเขาเองก็ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในตอนนั้นคุณดาเขาทำงานเป็นพนักงานขับรถโดยสารอยู่ที่บริษัทขนส่งแห่งหนึ่งในกรุงเทพ งานที่เขาทำเนี่ยจะเป็นงานขับรถทัวร์นะครับคุณผู้ฟัง ขับรถทัวร์ส่งผู้โดยสารจากจังหวัดหนึ่งไปยังอีกจังหวัดหนึ่ง โดยเส้นทางส่วนใหญ่ที่ขับรถก็มักจะเป็นเส้นทางยาวจากกรุงเทพไปเชียงใหม่บ้าง หรือไม่ก็จากกรุงเทพไปขอนแก่นบ้าง หรือไม่ก็ตามหัวเมืองทางภาคต่างๆอะไรทำนองนั้น ซึ่งการเดินทางในแต่ละครั้งมันก็จะใช้เวลาร่วมอย่างต่ำนะ 5 ชั่วโมงขึ้นไป และในวันที่เกิดเรื่องครับคุณดาเองก็ต้องขับรถส่งผู้โดยสารจากเชียงใหม่ลงไปยังกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 8-9 ชั่วโมงตามเส้นทางที่บริษัทได้กำหนดเอาไว้ คุณดาเขาขับรถไปในเส้นทางเดิมๆเส้นทางนี้มาเป็นเวลาเกือบครึ่งปีแล้ว และทุกอย่างก่อนหน้านี้มันก็ดูจะเรียบร้อยดีนะไม่ได้ดูว่าจะมีเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรไม่ดีเลย แต่กับคืนที่ว่านี้ครับที่คุณดาต้องออกเดินทางจากเชียงใหม่ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม แล้วก็มุ่งหน้าไปยังกรุงเทพ และตั้งแต่ก่อนที่คุณดาเขาจะเริ่มออกเดินทางอ่ะนะ จู่ๆพนักงานบริการที่จะต้องเดินทางร่วมกับคุณดาไปด้วยในครั้งนั้นก็ดันเกิดอุบัติเหตุรถชน แล้วก็มาทำงานไม่ได้ครับ เห็นเจ้านายบอกว่าน้องเขาน่าจะอาการสาหัสพอสมควร โดยที่คุณดาในวันนั้นก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่พนักงานบริการคนนี้เขาเป็นเด็กใหม่ด้วย และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้ในคืนวันนั้นคุณดาจำเป็นจะต้องเดินทางคนเดียวโดยที่ไม่มีพนักงานบริการคอยให้บริการตลอดเส้นทางในวันนั้น หนึ่งเลยก็คือมันเป็นเหตุสุดวิสัยครับสองก็คือการเดินทางของคุณดาในเที่ยวนั้นมันเป็นรอบดึก และเพราะเป็นรอบดึกเจ้านายคุณดาก็เลยหาคนมาแทนไม่ได้ โดยที่หลังจากนั้นคุณดาก็ออกเดินทางมาตามเส้นทางโดยที่ทุกอย่างปกติดีแต่สักพักหนึ่งพอขับไปได้ระยะหนึ่งตัวเขาเองก็เริ่มได้กลิ่นแปลกๆมันเป็นกลิ่นเหมือนกับกลิ่นน้ำหอมของผู้หญิงที่มันแรงมากๆซึ่งก่อนหน้านี้ตอนที่ขับรถมาตัวเขาก็ไม่ได้กลิ่นมาก่อนเลยนะแต่ตอนนี้ที่ได้กลิ่นเนี่ย มันเหมือนกับว่ากลิ่นน้ำหอมมันโชยมาเตะจมูกเอง ในตอนแรกตัวเขาก็คิดนะว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นน้ำหอมของผู้โดยสารคนใดคนหนึ่งบนรถหรือเปล่าแต่พอคิดไปคิดมามันก็น่าแปลกใจอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ตัวคุณดาเขาเดินตรวจตั๋ว ตัวเขาเองดันกลับไม่เคยได้กลิ่นน้ำหอมที่มันฉุนรุนแรงแบบนี้มาจากผู้โดยสารคนไหนเลย หลังจากนั้นครับหลังจากที่เขาได้กลิ่นน้ำหอมนะสักพักหนึ่งน่าจะประมาณ10นาทีได้กลิ่นน้ำหอมที่ว่านี้มันก็จางหายไป คุณดาในตอนนั้นเขาก็เลยพยายามตั้งสติ ตั้งสมาธิกับการขับรถให้ดีเพราะว่านอกจากการเดินทางในครั้งนั้นมันจะเป็นเวลากลางคืนแล้วตัวเขาเองยังรู้สึกเสียขวัญกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพนักงานบริการก่อนหน้านี้ไม่หาย การเดินทางในครั้งนั้นครับคุณดาเขาใช้ความเร็วในระดับที่เหมือนกับทุกครั้งที่ขับรถ แต่มันก็น่าแปลกอยู่นะเพราะว่าในวันนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่ารถทัวร์คันที่เขาขับเนี่ยมันหน่วงหนักๆแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณดาเองเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักพยายามตั้งใจขับรถต่อไปจนกระทั่งไปถึงจุดพักรถในจุดแรก ก่อนที่คุณดาจะจอดรถพักเหมือนทุกทีปล่อยให้ผู้โดยสารลงไปทำธุระส่วนตัวหรือไม่ก็ซื้ออาหารกลับขึ้นมากินบนรถ ตัวเขาเองใช้เวลาจอดรถอยู่ตรงนั้นประมาณ15นาที โดยที่ตัวเขาก็ใช้เวลานั้นนั่นแหละครับไปเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวยืนสูบบุหรี่อยู่ข้างรถ และในจังหวะนั้นเองในขณะที่คุณดากำลังยืนสูบบุหรี่อยู่ตัวเขาเองก็เหลือบไปเห็นเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างนอนอยู่ใต้ท้องรถ พอเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจมากนะพยายามยืนคิดทบทวนว่าตั้งแต่ตอนที่ขับรถออกมาตัวเขาเองไปเหยียบทับกับอะไรโดยที่ไม่ได้รู้ตัวหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะนึกยังไงคุณดาเขาก็นึกไม่ออกเขาเลยตัดสินใจครับเดินไปดูบริเวณใต้ท้องรถนั้นฝั่งที่ใกล้กับล้อหน้าฝั่งคนขับ ก่อนที่เขาจะเห็นว่าสิ่งที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถ มันคือร่างคน ทันทีที่เห็นแบบนั้นเขาก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจคุณดาเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาไปชนคนตั้งแต่เมื่อไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือพอเขาจ้องมองเข้าไปที่ร่างของคนใต้ท้องรถไม่นานนักร่างนั้นก็กระตุกไปมา เหมือนกับว่าคนที่ใต้ท้องรถยังไม่เสียชีวิตเลยด้วยซ้ำ เท่านั้นแหละครับคุณดาเขายืนสติแตกอยู่แบบนั้น ยืนทุรนทุรายอยู่แบบนั้นหลายนาทีก่อนที่จะพยายามคว้ามือถือขึ้นมาแล้วก็พยายามโทรหาใครสักคน ก่อนที่ไม่นานนักแม่ค้าของร้านค้าตรงจุดพักรถน่ะน่าจะเห็นนะว่าคุณดาเขามีท่าทางลุกลี้ลุกลน แม่ค้าเขาก็เลยเดินตรงเข้ามาหาแล้วก็ถามคุณดาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าให้ช่วยอะไรไหมมาทำอะไรตรงนี้ ซึ่งคุณดาในตอนนั้นเขาก็พูดอะไรไม่ออกเลยครับเขาได้แต่ชี้นิ้วไปทางใต้ล้อรถทัวร์ชี้ไปยังตรงจุดที่เขาเห็นร่างคนก่อนหน้านี้ แต่พอแม่ค้าคนนั้นเขามองตามนิ้วที่ชี้ไปที่ใต้ท้องรถแม่ค้าก็ทำหน้าสงสัย แล้วก็พยายามก้มๆเงยๆพยายามส่องไปส่องมา ก่อนที่แม่ค้าคนนั้นเขาจะเงยหน้ามาถามคุณดาว่ามีอะไรป้ามองไม่เห็นอะไรเลย ซึ่งคุณดาเองที่ได้ยินแม่ค้าเขาพูดแบบนั้นนะตัวเขาเองก็เลยชะโงกหัวลงไปดูที่ใต้ท้องรถอีกครั้ง ปรากฏว่าไอ้ร่างคนก่อนหน้านี้ที่เขาเห็นตอนนี้มันหายไปแล้ว และด้วยความที่ก่อนหน้านี้เขามีท่าทีกระวนกระวายมากๆตัวเขาเองก็เลยไม่รู้จะตอบแม่ค้าไปยังไงดีเขาก็เลยบอกแม่ค้าแบบส่งๆไปว่าไม่มีอะไรหรอกครับเมื่อกี้ผมแค่รู้สึกหน้ามืดก่อนที่เขาจะรีบเดินหนีขึ้นรถไปแล้วก็มานั่งทบทวนตัวเองว่าเมื่อกี้ไอ้สิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันคือร่างคนไม่ใช่หรอ แล้วก็เป็นร่างคนที่น่าจะเสียชีวิตไปแล้วด้วย เพราะว่าคุณดาเห็นโลหิตไหลออกมาจากศีรษะของร่างร่างนั้นแต่พอเขาก้มลงไปดูอีกทีตอนที่แม่ค้าคนนั้นเดินมาทัก ร่างของคนที่ว่านี้ดันหายไปแล้วแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วย และคุณผู้ฟังครับไอ้จังหวะที่คุณดากำลังนั่งรวบรวมสติอยู่จังหวะนั้นแหละตัวเขาดันได้กลิ่นของน้ำหอมที่ได้กลิ่นก่อนหน้านี้ น้ำหอมกลิ่นฉุนกลิ่นนั้นมันโชยมาอีกแล้วแต่คราวนี้ที่คุณดาได้กลิ่นมันดันเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ปะปนไปกับกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบกลิ่นที่ว่านี้มันโชยมาอยู่นานหลายนาที ซึ่งคุณดาเองก็พยายามไม่สนใจนะค่อยๆขับรถต่อไปด้วยความระมัดระวัง แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ พอคุณดาขับรถไปได้ไม่นานเรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก รู้สึกว่าหลังจากออกมาจากจุดพักรถได้ไม่ถึง15นาทีมั้ง จู่ๆผู้โดยสารที่นั่งอยู่เบาะหลังสุดของรถก็ตะโกนขึ้นมา ตะโกนมาจากหลังรถในขณะที่คุณดากำลังขับรถอยู่ ผู้โดยสารคนนั้นเขาตะโกนว่าพี่คนไม่ครบมีคนมาขึ้นรถไม่ทัน ซึ่งทันทีที่คุณดาได้ยินแบบนั้นครับเขาก็เบรกด้วยความตกใจแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้ตัวเองลืมเช็คจำนวนผู้โดยสารก่อนออกรถอีกครั้งนี่นา และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละคุณดาวก็เลยคิดว่าเขาน่าจะลืมคนเอาไว้ที่จุดพักรถนั้นจริงๆแต่พอจอดรถแล้วก็เทียบรถเข้าข้างทางพอคุณดาเปิดประตูรถลงไปดูปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เห็นเนี่ยมันกลับไม่ใช่ผู้โดยสารของคุณดา คุณดาเดินไปที่หลังรถแล้วก็เห็นร่างของคนคนหนึ่งกำลังวิ่งตามมา แต่ว่าลักษณะการวิ่งของร่างที่ว่านี้เนี่ยมันมาในลักษณะร่างดำๆแล้วก็ใบหน้าบิดเบี้ยวแขนขาบิดเบี้ยวไปหมดเลย วิ่งเหมือนคนขากระดูกหักแล้วก็พยายามวิ่งมาด้วยความรวดเร็ว แต่ว่าร่างกายสังขารที่เห็นมันเร็วไม่ได้จริงๆ ภาพที่คุณดาเห็นมันน่าสยดสยองมากๆเขาตกใจก่อนที่จะรีบวิ่งกลับขึ้นรถแล้วก็ปิดล็อกประตูรถทันที ในวินาทีนั้นเขาไม่ได้สนอะไรแล้วครับถึงแม้ผู้โดยสารคนเดิมที่นั่งอยู่เบาะหลังเขาจะตะโกนโวยวาย บอกให้คุณดารับผู้โดยสารอีกคนนึงขึ้นมาด้วยสิทำไมไม่รับ และในตอนนั้นที่ผู้โดยสารเขาโวยวายเนี่ยคุณดาเขาก็มองกระจกมองหลังนะแล้วก็เห็นว่าไอ้ร่างเงาดำๆที่ว่านี้ก็ยังคงวิ่งตามรถมาเหมือนกับว่าต้องการจะขึ้นรถมาด้วย คุณผู้ฟังครับคุณดาเขาบอกผมว่าตอนนั้นเขาทั้งกลัวเขาทั้งทำอะไรไม่ถูกผู้โดยสารในรถก็โวยวายไอ้คนที่อยู่หลังรถน่ะนะโวยวายใหญ่เลย แต่ผู้โดยสารคนอื่นๆเขาก็ดันนั่งเงียบไม่ได้มีใครสนใจผู้โดยสารคนนั้นด้วยซ้ำ คุณดาเขากลัวว่าเสียงโวยวายของผู้โดยสารคนนั้นจะทำให้คนอื่นรำคาญคุณดาเขาก็เลยประกาศออกไมค์ว่าขอให้ผู้โดยสารทุกคนอยู่ในความสงบด้วย แล้วก็พูดต่อไปอีกว่าไอ้คนที่วิ่งตามรถมาน่ะมันไม่ใช่ผู้โดยสารของรถคันนี้ครับขอให้ทุกคนเงียบๆแล้วก็สงบสติอารมณ์ทั้งๆที่ในรถตอนนั้นก็มีเพียงแค่ผู้โดยสารที่ท้ายรถคนเดียวนะที่โวยวาย คุณดาเขาบอกว่าผู้โดยสารคนอื่นไม่มีปัญหาเลย ทุกคนนั่งเงียบแล้วก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กใหญ่ ซึ่งทันทีที่คุณดาเห็นว่าทุกอย่างมันอยู่ในความสงบดีแล้วตัวเขาก็ปล่อยไมค์แล้วก็พยายามเร่งความเร็วให้มากขึ้นใจในตอนนั้นก็เต้นรัวด้วยความกลัวแต่ก็ต้องพยายามข่มใจแล้วก็ตั้งสติให้ได้มากที่สุด จนกระทั่งเวลาผ่านไปอีกพักใหญ่ๆในตอนที่สติเริ่มจะกลับมาเป็นปกติแล้ว ไม่นานนักคุณดาดันได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นเดิมเลยซึ่งไอ้กลิ่นครั้งนี้เนี่ยมันแปลกกว่าเก่าอีกหน่อยนึงคือนอกจากกลิ่นน้ำหอมที่ก่อนหน้านี้มันจะฉุนมากๆตอนนี้กลิ่นน้ำหอมมันจางลงแต่มันดันมีกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนที่ฉุนแรงขึ้นมาแทนที่ คุณดาเขาบอกว่าเขาเหม็นจนรู้สึกอยากจะอ้วกแต่ก็ได้แต่พยายามกลั้นเอาไว้ จนกระทั่งเมื่อถึงทางที่ต้องลงเขาตัวเขาเองก็พยายามขับอย่างมีสติแล้วก็ระมัดระวังมากที่สุด พื้นที่โดยรอบของเส้นทางตอนนั้นมันมืดมากๆนะครับและเวลาก็น่าจะเกือบตีหนึ่งแล้วด้วย เขาเหลือบมองกระจกมองหลังแล้วก็เห็นว่าผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็หลับกันหมดแล้ว ซึ่งพอมองดูข้างทางบริเวณของถนนช่วงนั้นก็ไม่มีรถผ่านไปมาไม่มีรถสัญจรเลยแม้แต่คันเดียว คุณดาในตอนนั้นเขาหยิบหูฟังขึ้นมาเสียบเพื่อที่จะเปิดเพลงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจแล้วก็เบี่ยงเบนความง่วงนอนแล้วก็ให้ตัวเองหายกลัวด้วย ก่อนที่เขาจะขับรถต่อไปได้อีกพักหนึ่งแล้วก็ได้เห็นว่าที่ตีนเขาด้านหน้าตรงจุดด้านหน้าที่ถนนกำลังโค้งมันมีร่างของผู้หญิงร่างดำคนหนึ่งกำลังยืนอยู่ที่ตีนเขา เขาพยายามเพ่งมองดีๆว่าเธอคนนั้นใช่คนหรือเปล่า จนกระทั่งรถทัวร์ที่เขาขับเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้ร่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่เขาจะเห็นว่าจู่ๆผู้หญิงในร่างสีดำคนนั้นก็วิ่งพุ่งมาตัดหน้ารถแล้วก็พุ่งมาแบบแทบจะกระทันหันทันที คุณดาในตอนนั้นเขาตกใจหักรถหลบจนเกือบเสียหลัก โชคยังดีนะที่ตัวเขาเองยังคงควบคุมพวงมาลัยเอาไว้ได้ ทำให้รถที่ขับไม่ได้แหกโค้งหรือว่าล้มเข้าข้างทางไป เขาเหลือบมองดูกระจกมองข้างฝั่งที่เห็นผู้หญิงร่างดำคนนั้นวิ่งตัดหน้า เพียงแต่ว่าตอนนี้ในกระจกมันสะท้อนไม่เห็นอะไรแล้ว คุณดาที่เห็นแบบนั้นเขาก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วครับ เขาได้แต่ภาวนาให้ขับรถไปถึงจุดพักรถจุดต่อไปให้เร็วที่สุดเพื่อที่ตัวเขาเองจะได้พักสักหน่อยนิดนึงก็ยังดี และมันก็ดีจริงๆครับเพราะว่าหลังจากที่เขาภาวนาแบบนั้นพอขับรถไปอีกพักใหญ่ๆเขาก็ถึงจุดพักรถจุดที่2คุณดาเขาจอดรถให้ผู้โดยสารลงไปทำธุระส่วนตัวอีก15นาทีเช่นเคยโดยที่ตัวเขาเองก็ลงจากรถมานะครับแล้วก็เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกมาซื้ออะไรทานเพื่อให้ตัวเองตื่นตัวมากขึ้น โดยในตอนที่เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วก็กำลังแกะขวดน้ำเพื่อเปิดดื่ม สายตาของเขาก็มองไปเรื่อยเปื่อยก่อนที่สายตาของเขาจะไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่อยู่บนหลังคารถตัวเอง ภาพที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงร่างสีดำคนเดิมเธอกำลังนั่งห้อยขาลงมาจากด้านบนของหลังคารถ ซึ่งใบหน้าของเธอที่คุณดาเห็นมันคือใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่โลหิตอาบหน้ามองแทบจะไม่เห็นรายละเอียดของใบหน้าเลยด้วยซ้ำเธอจ้องมองกลับมาที่คุณดาด้วยสายตาที่คาดเดาอารมณ์ได้ยากจ้องเขม็งเหมือนกับว่าเธอต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่ปากเธอไม่ขยับเธอทำได้เพียงแค่ตาเหลือกตาโตแล้วก็จ้องมองคุณดามาแบบไม่กระพริบตา ซึ่งทันทีที่เห็นแบบนั้นครับคุณดาเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเขาทำใจกล้าๆกลัวๆหันหลังแล้วก็เดินกลับเข้าร้านสะดวกซื้อไปอีกครั้ง คือในตอนนั้นเขาต้องการเพียงแค่หนีจากสายตานั้นของเธอที่จ้องมองมาก่อนที่คุณดาจะเดินไปเดินมาอยู่ในร้านสะดวกซื้อพักหนึ่งแล้วก็พยายามมองกลับไปที่หลังคารถอยู่เป็นระยะ จนกระทั่งผู้หญิงคนที่ว่านั้นหายไป ซึ่งพอเห็นว่าเธอคนนั้นหายไปแล้วคุณดาก็เดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อแล้วก็ตรงไปที่รถตัวเองก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าจะต้องเช็คจำนวนผู้โดยสารในรถก่อนออกทุกครั้ง เขาเดินเข้าไปยังโซนที่นั่งผู้โดยสารก่อนที่จะค่อยๆเดินนับที่นั่งตั้งแต่ด้านหลังไปจนถึงด้านหน้า ซึ่งพอคุณดาเขาเช็คจำนวนดูแล้วเขาก็เห็นว่าผู้โดยสารทุกคนกลับขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อย แต่ในจังหวะที่เขาเอี้ยวตัวกลับมาที่ด้านหน้ารถ คุณดาเขาดันเห็นว่าที่นั่งด้านข้างคนขับตอนนี้มันมีใครบางคนกำลังนั่งเอนไปเอนมาอยู่ตรงนั้น ก่อนที่เขาจะสังเกตได้ว่าคนคนนั้นก็คือผู้หญิงร่างสีดำก่อนหน้านี้ที่เธอนั่งอยู่บนหลังคารถ วินาทีนั้นคุณดาเองก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากเดินผ่านเธอไปแล้วก็ไปนั่งลงจุดที่ตัวเองจะต้องขับรถ เขาจึงทำใจกล้าๆกลัวๆทำใจดีสู้เสือแล้วก็เดินกลับไปที่ที่นั่งตัวเองที่ด้านหน้ารถ เดินผ่านร่างของผู้หญิงคนนั้นไปพร้อมกับจมูกที่สูดกลิ่นเหม็นเน่าที่ตีขึ้นจมูกมาจากร่างกายเธอจนคุณดารู้สึกคลื่นไส้ โดยที่หลังจากนั้นตัวเขาเองก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ คุณดาเขาเอื้อมมือไปเปิดเพลงเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจอีกครั้ง โดยที่หางตาก็พยายามเหลือบมองดูผู้หญิงคนนั้นอยู่เป็นระยะ แล้วก็เห็นเพียงแค่เธอนั่งเอนไปเอนมา เอนซ้ายทีขวาทีแบบไม่ยอมลุกไปไหน ในตอนนั้นเขายอมรับนะครับว่าเขากลัวมากๆ ทั้งมือสั่นใจสั่น แต่ก็ต้องพยายามประคองรถตัวเองออกมาจุดพักตรงนั้นให้ได้ โดยหลังจากที่คุณดาขับไปได้ระยะหนึ่ง สายตาของเขาที่เหลือบมองไปมาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมเลย ไม่ไปไหนเลย คือนั่งให้เห็นแบบนั้นแหละว่าเธอเป็นผี คุณดาในวินาทีนั้นเขาก็เลยตัดสินใจภาวนาในใจแล้วกัน ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย หลังจากเสร็จงานนะ เดี๋ยวผมจะไปทำบุญให้คุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ไม่ว่าจะตามผมมาจากไหนก็ตาม ผมอยากให้คุณไปจากรถตอนนี้เลย เพราะว่าถ้าหากคุณนั่งอยู่ตรงนี้ ตัวผมเองจะไม่มีสมาธิขับรถ มันจะทำให้ผู้โดยสารด้านหลังรถเกิดอันตรายไปด้วย ซึ่งทันทีที่คุณดาเขาอธิษฐานจบแบบนั้น ที่หางตาของเขาก็เห็นได้ว่าผู้หญิงคนนั้นเธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ แล้วก็เดินหายไปทางหลังรถ ก่อนที่คุณดาจะหันหน้าไปทางซ้าย แล้วก็มองไปยังที่นั่งของเธอ แล้วก็เห็นว่าเธอไปแล้วจริงๆ ซึ่งการไปของเธอเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าคุณดาเองที่มองกระจกมองหลัง แล้วก็มองไปยังผู้โดยสารด้านหลัง ตัวเขาเองก็ไม่เห็นว่าผู้หญิงร่างดำก่อนหน้านี้เขาไปนั่งที่เบาะนั่งเบาะไหน เหมือนกับว่าเขาลุกจากที่นั่งข้างคนขับไป แล้วก็หายไปในพริบตา ซึ่งหลังจากนั้นคุณดาเองก็ขับรถต่อมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกินครึ่งทางแล้ว และระหว่างทางที่แวะตามจุดพักรถต่างๆนะ หลังจากนั้นคุณดาก็ไม่เคยเจอผู้หญิงคนนั้นอีกเลย จนเมื่อใกล้ถึงจุดหมาย เวลาตอนนั้นก็น่าจะเกือบ6โมงเช้าแล้ว คือเช้าตรู่แล้วครับคุณผู้ฟัง อาการกลัวที่มีก่อนหน้านี้มันก็เริ่มลดลง คุณดาเขาจอดแวะปั๊มที่เป็นปั๊มสุดท้ายก่อนถึงที่หมาย จอดให้ผู้โดยสารเขาลงไปล้างหน้าล้างตา ส่วนตัวเขาเองก็เดินเข้าร้านสะดวกซื้อเพื่อหากาแฟกินให้ตัวเองตื่นตัว และในจังหวะเดียวกันที่เขาเดินออกมาจากร้านสะดวกซื้อ ตัวเขาก็มองไปยังรถตัวเองที่จอดห่างอยู่จากร้านสะดวกซื้อไปไม่กี่เมตร แล้วก็เห็นผู้หญิงร่างสีดำคนเดิมเลย ซึ่งคราวนี้ที่เห็นเธอก็นั่งอยู่ท่าเดิมที่เดิม นั่นก็คือนั่งอยู่บนหลังคารถ แล้วก็ห้อยขาลงมาอยู่ที่ด้านหน้ารถ จุดเดียวกันตำแหน่งเดียวกันกับที่คุณดาเห็นเธอในจุดพักรถครั้งก่อน เพียงแต่ว่าครั้งนี้ที่คุณดาเห็นเธอมันแปลกไป ครั้งนี้เธอจ้องมองมาที่คุณดาเช่นเดิม แล้วก็ยกมือขึ้น คล้ายกับโบกมือทักทายโบกมือลาอะไรทำนองนั้น ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาพที่ดูดีนะครับ แต่คุณดาเองที่เห็นแบบนั้นเขาก็ยังคงตกใจกลัวอยู่ดี ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาติดตามรถมาเพื่ออะไร เพราะอะไร และการที่เธอโบกมือลาแบบนี้เนี่ยมันมีความหมายว่ายังไงกัน ภาพที่คุณดาเห็นเธอโบกมือลามันค่อยๆจางหายไปพร้อมกับพระอาทิตย์ที่ค่อยๆขึ้น ทันทีที่แสงของพระอาทิตย์มากระทบที่หน้ารถ ภาพของผู้หญิงคนนั้นที่หลังคารถก็หายไปอย่างสมบูรณ์ และหลังจากที่คุณดากลับขึ้นรถไป ในตอนที่กำลังเช็คจำนวนผู้โดยสารครับ คุณผู้ฟังจำได้ไหม ก่อนหน้านี้มันจะมีผู้โดยสารคนหนึ่งที่เขาตะโกนโวยวาย บอกให้คุณดาจอดรับคนที่วิ่งตามรถมา ในตอนต้นคลิปวิดีโอนั่นแหละครับ ครั้งนี้ตอนใกล้จะถึงจุดหมายคุณดาเขาพยายามเช็ค พยายามนับจำนวนผู้โดยสาร แล้วก็เห็นว่าผู้โดยสารคนนั้นเขาหายไป ในตอนแรกคุณดาวก็คิดนะ ว่าผู้โดยสารคนนั้นเขาน่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า เขาก็เลยจอดรถนั่งรออยู่แบบนั้นพักหนึ่ง น่าจะประมาณ10นาทีได้มั้ง แต่ไม่ว่ายังไงผู้โดยสารคนนั้นก็ไม่กลับขึ้นรถมา จนกระทั่งคุณดาเดินไปถามผู้โดยสารคนหนึ่งที่นั่งอยู่ด้านหลังสุดเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นคนละมุมรถกันครับ คุณดาถามไปว่าน้อง น้องเห็นผู้โดยสารคนที่นั่งอยู่มุมนี้ไหม เขาไปไหนแล้ว น้องรู้จักหรือเปล่า แต่ทันทีที่คุณดาเขาพูดจบ ผู้โดยสารคนนั้นเขาก็ทำหน้างง แล้วก็ตอบคุณดากลับมา ว่าที่นั่งตรงนั้นเนี่ย มันไม่มีคนนั่งมาตั้งแต่ออกรถแล้วนะครับ เท่านั้นแหละครับ คุณดาเองเขาก็ตาเหลือกใหญ่ เขางงๆ แล้วก็เดินเกาหัวออกมาจากจุดนั้น ก่อนที่จะพยายามรวบรวมสติแล้วก็คิดหาคำตอบ แต่ไม่ว่าจะคิดยังไงก็คิดไม่ออกครับ ทั้งเรื่องผู้หญิงร่างดำคนนั้นที่วิ่งตามรถมา ทั้งเรื่องของผู้โดยสารผู้ชายที่นั่งอยู่เบาะหลังสุด แล้วก็ตะโกนบอกให้รับผู้หญิงคนนั้น ทั้งสองคนคือใครกัน แล้วอยู่ๆตอนนี้ไปไหนแล้ว คุณดาเขาคิดอยู่นานนะครับ แล้วก็เอาตั๋วมานั่งนับดู แล้วก็นับจำนวนผู้โดยสารอีกทีนึง ปรากฏว่าจำนวนตั๋วกับจำนวนผู้โดยสารที่นั่งอยู่ที่รถตอนนี้มันเท่ากันเป๊ะเลย ซึ่งถ้าจำนวนตั๋วกับจำนวนผู้โดยสารมันเท่ากัน มันก็เท่ากับว่าสิ่งที่ผู้โดยสารคนนั้นเขาบอกก่อนหน้านี้ คนที่นั่งคนละมุมอะนะฮะ แสดงว่าน้องเขาพูดจริง และถ้าน้องเขาพูดจริง ก่อนหน้านี้ผู้โดยสารคนนั้นที่ตะโกนโวยวาย เขาเป็นใครกัน แล้วเขาขึ้นรถมาได้ยังไง แล้วคุณดาไม่ได้เก็บตั๋วเขาหรือเปล่า แล้วตอนนี้เขาไปไหน ในตอนนั้นคุณดาเขาบอกผมนะ ว่าคำถามในหัวมันวนเวียนเต็มไปหมดเลย ไม่รู้จะหาคำตอบยังไงดี แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเขาก็มีหน้าที่เนาะ เขาต้องขับรถต่อ แล้วก็อีกไม่ไกลจะถึงจุดหมายแล้ว คุณดาก็เลยยกเรื่องนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาคำตอบเอาแล้วกัน ตอนนี้รีบสตาร์ทรถ แล้วก็ขับรถไปให้ถึงจุดหมายก่อนดีกว่า โดยหลังจากที่ถึงจุดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณดาเองก็รีบเอารถเข้าไปจอดที่อู่ แล้วก็เดินออกมากดโทรศัพท์โทรหาเจ้านายที่ทำงานทันที เขาถามคำถามแรกเลยก็คือพนักงานบริการที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย น้องเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ได้ความมาว่าน้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นเขาเดินทางมาทำงานด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าดันถูกรถยนต์ตัดหน้าแล้วก็เบียดเข้าหน้าเธอชนเข้ากับรถบรรทุกที่ขับตามมาจนกระทั่งมอเตอร์ไซค์ของเธอล้มลงทำให้ร่างของเธอถูกรถบรรทุกชนเข้าอย่างจัง และที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็คือเธอเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย ซึ่งไอ้สภาพร่างของเธอเนี่ยก็คือติดอยู่ในใต้ท้องรถเลยครับ ไม่สามารถกู้ร่างออกมาได้เพราะว่าอวัยวะบางส่วนมันติดพันเข้ากับล้อรถ โดยทันทีที่คุณดาได้ยินเรื่องเล่าจากเจ้านายแบบนั้นตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องสยองขวัญที่เขาเจอมาตลอดทางให้เจ้านายฟัง คุณดาเขาคิดนะครับว่าสิ่งที่เขาเจอน่าจะเป็นน้องพนักงานผู้หญิงคนนั้นแน่นอน แต่ที่เป็นปริศนาอยู่ก็คือผู้โดยสารคนนั้นคนที่นั่งอยู่ที่เบาะหลังมุมขวาชายคนนั้นเขาเป็นใครกันแล้วจู่ๆเขาหายไปได้ยังไงซึ่งถ้าเขาไม่ใช่คนถ้าเขาเป็นผีอะนะเขาจะตะโกนบอกให้คุณดาจอดรถรับวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาในรถทำไมกัน คือมันหาจุดเชื่อมโยงไม่ได้เลยครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณผู้ฟังคุณดาเขาบอกว่าไม่ว่าจะคิดอะไรไปมันก็ปวดหัวเปล่าๆมันหาคำตอบไม่ได้จริงๆครับ หลังจากนั้นคุณดาวก็เลยตัดสินใจพอทำงานเสร็จเขาก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณสองดวงนั้น โดยที่หลังจากนั้นการทำงานตลอดหลายปีหลังจากที่เกิดเรื่องคุณดาเองก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแปลกๆไม่เคยเจอวิญญาณเกี่ยวกับการเดินทางอีกเลยแม้แต่ครั้งเดียว คุณดาเขาบอกผมนะฮะคุณผู้ฟังคือหลังจากที่เขาเจอเรื่องราวแปลกๆแบบนี้เนี่ยเขาก็ถือเคล็ดเลยเอาพระมาบูชาห้อยไว้ที่คอแล้วก็ก่อนเดินทางทุกครั้งนึกถึงพระนึกถึงเจ้าขอให้ท่านคุ้มครองตลอดการเดินทางไม่ให้เจอเรื่องราวแปลกๆอีกซึ่งผมเองที่ได้ยินคุณดาพูดแบบนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับคือขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้วครับ ซึ่งเรื่องราวของดวงวิญญาณสองดวงนี้ถ้าให้ผมพูดแบบตามความเข้าใจของผมนะหนึ่งเลยแน่นอนล่ะดวงวิญญาณของผู้หญิงร่างดำคนนั้นน่าจะเป็นวิญญาณของน้องพนักงานที่เป็นพนักงานบริการบนรถที่เขาจะมาทำงานคู่กับคุณดาในคืนวันนั้นแล้วเธอเสียชีวิตก่อนนั่นแหละ เธอน่าจะจิตสุดท้ายของเธอหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะหรือบางทีเธออาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้นะคุณผู้ฟังว่าเธอเสียชีวิตแล้วจนกระทั่งคุณดาอธิษฐานแล้วเธอถึงรู้สึกตัวอะไรทำนองนั้น ภาพสุดท้ายที่เห็นก็คือเธอโบกมือลาคุณดาในตอนที่ใกล้ถึงจุดหมายมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์บอกก็ได้ครับว่าเธอก็มาส่งผู้โดยสารปลอดภัยก่อนที่เธอจะจากไปตลอดกาล ส่วนเรื่องดวงวิญญาณของผู้ชายคนนั้นที่เบาะด้านหลังที่บอกให้คุณดาจอดรถรับผู้โดยสารผมเดานะอาจจะเป็นวิญญาณที่คุ้มครองรถหรือเปล่าตรงนี้หมายเหตุนะคุณผู้ฟัง ผมเองไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เยอะแล้วก็เดาเอานะครับไม่มีหลักฐานใดๆทั้งนั้น หรืออย่างแย่ๆหน่อยอาจจะเป็นดวงวิญญาณสัมภเวสีที่ติดรถคุณดามาแต่ท้ายที่สุดวิญญาณดวงนั้นเขาก็ไม่ได้ทำร้ายหรือว่าทำความเสียหายอะไรเลยนะเหมือนกับว่าเขาพยายามบอกคุณดาแหละว่ามีคนตามมาให้จอดรับหน่อย ซึ่งผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวิญญาณของผู้ชายคนนั้นเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว แปลกดีเหมือนกันครับเรื่องราวนี้ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณดา ดวงวิญญาณทั้งสองดวงในเรื่องเล่าเรื่องนี้คุณคิดว่าเป็นใครกัน คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ